ฉันโชคดีถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่1 เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ฉันได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาท เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ฉันได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาท เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ฉันได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาท เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ